โอเคไมเกรนถามว่าเรารู้ได้ไงว่าตัวเราเป็นไมเกรนเออปวดหัวแบบไหนถึงจะเรียกว่าปวดไมเกรนนะคะการปวดหัวที่เราเรียกว่าปวดไมเกรนเนี่ยมันจะมีลักษณะเฉพาะอะให้ให้ไอ้คิดตามพี่ปาไปเลยนะอันดับแรกก็คือนัอ อาการจำเพาะของคนที่เป็นไมเกรนนะอ่ะประเด็นที่หนึ่งคือมีอาการปวดหัวข้างใดข้างหนึ่งซึ่งปวดข้างเดียวก็ได้จะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่มันย้ายข้างได้มันอาจจะปวดข้างนี้แล้วอยู่ๆก็ย้ายมาข้างนี้เพราะปวดหนักๆมันปวดร้าวไปหมดอะคะอ่ะเออเนาะเพราะนี่คือนี่คือสิ่งที่พอเห็นชัดๆนะคะ2ก็คืออาการที่ปวดเนี่ยมันเหมือนเส้นเลือดเราอะมันเต้นอยู่ตึกตึกตึกอ่าอาการปวดเป็นอาการปวดตามจังหวะการเต้นของหวัวใจตึกหัวใจเต้นแบบไหนชีพปรเจเต้นแบบไหนก็เต้นอย่างนั้นอะไตางเลยตึกต๊กตึก๊่ะ ปวดนี่คืออาการจำเพาะแล้วนะอันที่สองนะแล้วสิ่งอาการที่ปวดส่วนใหญ่ก็ปวดข้างในข้างหนึ่งนะแล้วก็มีอาการเส้นเลือดเต้นตามจังหวะก,การเต้นของหัวใจนะคะแล้วถ้าเป็นเยอะๆเป็นหนักๆอาจจะมีอาการอื่นร่วมด้วยก็คืออ้วกคลื่นไส้อาเจียนนะคะมีาจากอาเจียนร,ร่วมด้วยนะคะแล้วบางคนเนี่ยปวดหนักมากถึงขนาดปวดที่เบ้าตาค่ะนี่คืออาการเป็นค่อนข้างหนักเลยจ้ะเพราะฉะนั้นถ้าใครมาบอกเราว่า ปวดไม่เกร็งจังเลยปวดหัวจังเลยปวดไม่เกร็งจังเลยให้ถามไปเลยค่ะว่ามีอาการแบบนี้เออมีอาการแบบนี้เหมือนที่พี่ปาบอกหรือเปล่านะคะหนึ่งปวดหัวข้างเดียวไหมมันเดือดข้างไหมเออปวดข้างใดข้างหนึ่งไหมนะคะ 2. สองแบบก็คือปวดแบบเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลือดตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่างนี้ไหมสามก็คือปวดจนอยากจะอ้วกขึ้นไส้อาเจียนปวดเบ้าตาอะไรอย่างนี้ไหมถ้าเข้าข่ายสามสี่ข้อที่พี่ปากล่าวมาเนี่ย วินิจฉัยได้นะคะว่าเป็นไมเกรนนะตามนั้นต่อไปเนี่ยเราจะมาดูว่าอาการปวดไมเกรนเนี่ยเราแบ่งออกเป็น2กลุ่มอ,อีกกลุ่มที่1ก็คือกลุ่มที่ไม่มีอาการเตือนมันไม่มีอะไรมาบอกเราเลยอยู่ๆมันก็ปวดอะ่ะกลุ่มนี้จะเป็นเยอะที่สุดนะคะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่มีอาการเตือนเออพวกนี้มันจะมีอาการนํามาก่อนแล้วค่ะว่าจะเป็นซึ่งอาการเตือนเนี่ยมีอะไรบ้างนะ1ก็คือมองเห็นไม่ชัดอนะ่ะ แล้วบางทีมันมองเห็นคือเขาเรียกว่าแสงมันเหมือนเป็นออร่าค่ะมันมีแสงเหมือนไฟมันกระพริบอะคะ่ะเลยเป็นแบบนั้นไม่เลยเออสองก็คือดูภาพต่างๆเนี่ยเห็นเป็นจุดๆ,ๆ,ๆุๆจุดจดจอ่ะหรือบางทีอาจจะเห็นเป็นเส้นซิกแซกซนะคะซึ่งเวลาเราหลับตาแสงพวกนี้ก็ยังคงอยู่ ภาพในตาเรามันยังเห็นอยู่อะค่ะทรมานมากนะคะนี่คืออาการนำพอเริ่มมีอาการแบบนี้อีกไม่นานแล้วสักพักแล้วเดี๋ยวอาการปวดหัวจะมาแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีอาการนำเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะรู้ตัวค่ะว่าเฮ้ยมันใกล้กูเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรีบกินยาเอาไว้นะคะอ่ะอันที่สองที่เราจะเจอก็คือมักจะเจอเหมือนเข็มเข็มเล็กๆอะข่ะไปจิ้มจิ้มตามเส้นประสาทอะไรลูกใส่ชา่จไม่ได้ไม่ได้ไม่ชาหยุดเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะบังเอิญวันนี้ลูกมาอยู่ด้วยไม่ได้ลูกเดี๋ยวแม่จะไม่จบภายในสามนาคะ ถึงไหนละมันเหมือนมีเข็มเล็กๆอะค่ะจิ้มอยู่ที่ปลายมือค่ะแล้วมาที่แขนแล้วไล่มาถึงหน้าเราอะค่ะเออนะคะมันจิ้มจิ้มๆแล้วสิ่งที่เจอนะก็คือว่ามันจะมีอาการเหมือนเข็มจิ้มแล้วชาหมดล่อปากนี่แหละค่ะนี่คืออาการนามอย่างหนึ่งมันเหมือนประสาทเรามันโดนมันโดนกระตุ้นอะค่ะเออนะคะไปเลยค่ะอาการแบบนี้โอ้ใช่เลยแล้วมันโคตรทรมานอะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะไม่รู้คนที่เป็นไมเกรนสังเกตรหรือเปล่ามันมีงานวิจัยฉบับหนึ่งบอกว่าผู้ป่วยไมยเกรนเนี่ย ประมาณ3ากเ็ก็คือร้อยคนอะ่ะจะเจออาการนี้ประมาณ36คนนะคะมีอาการหาวนำประมาณ2อถึงสนาทีอะ่ะคือ อีกอย่างกลอดหา้าวตลอดนี่แปลกไหมเคสพวกนี้เออเพราะฉะนั้นอาการนําเด่นๆที่เจอบ่อยๆนะคะก็คืออันแรกเลยคือเห็นแสงออร่าที่เป็นเหมือนไฟกระพริบหรือมองภาพแล้วมาเป็นจุดๆ,ๆหรือเห็นเป็นเส้นซิกแซกซิกแซกหลับตาแล้วก็ยังเห็นภาพอยู่เห็นแสงอยู่นะคะอ่านี่คืออาการที่1อาการที่2ก็คือมีเหมือนอาการเหมือนเข็มทิ่มอยู่ตลอดเวลาที่ปลายมือและแขนและที่หน้าตาแล้วมีอาการชาที่รอบริมฝีปากนะส่วนอาการที่3ก็คืออาการหาวตลอดเวลาประมาณสอสนาทีพออาการอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วปุ๊บ อีกไม่นานอาการปวดหัวจะตามมานะเคลียบอเคลียนาจะนะนะโอเคนะสาเหตุเนี่ยเกิดจากความผิดปกติของระบบไฟฟ้าที่ผิวของสมองโอเคไหมระบบที่ผิดป,ปกติมันจะไปมีผลทําให้เซลล์สมองของเราเนี่ยเซนสิทีฟก็คือไวต่อสิ่งที่ถูกกระตุน้นสิ่งที่ถูกกระตุน้นสิ่งที่มากระตุ้นคืออะไรคือความร้อนความเย็นอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะนะคะ,นะค,ะความเครียดต่างๆการพักผ่อนน้อยแล้วก็ฮอร์โมนซึ่งของน้องเนยเนี่ยที่ปรสนนิฐานว่าฮอร์โมนเป็นตัวหลักนะคะแล้วก็เรื่องอุณห ในสมองของเรามันจะผลิตกระแสมันมีระบบกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นซึ่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะไปมีผลทําให้การไหลเวียนของเลือดในสมองของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วยังไปมีผลไปกระตุ้นเส้นประสาทสมองเออทำให้สมองของเราเนี่ยมันหลั่งสารสื่อประสาทออกมาสารสื่อประสาทไปมีผลยังไงไปมีผลต่อหลอดเลือดในสมองให้เกิดการขยายตัวโอเคเปล่าเออเพอเกิดการขยายตัวปุ๊บอีกส่วนหนึ่งก็คือทําให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นอะนะคะ อาโดยการปวดหัวหนักมากนะคะซึ่งถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้ไม่ทานยาไม่รักษานะคะหรือหรือรักษาช้าวันเหนือนะความรุนแรงมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะคืออาการปวดมันจะเพิ่มมากขึ้นแล้วปวดถี่ขึ้นนะคะแล้วมันจะไม่ค่อยตอบสนองของยากแก้ปวดสังเกตไหมคะคนที่ปวดไมเกรนเนี่ยพอปวดไปสักระยะแต่ไม่ได้ทานยาในฉับทันเลยอะคะ่ะคราวนี้เวลาทานยาปุ๊บมันจะไม่หายละมันจะหายช้ามากพี่บาก็เลยจะเขาสลิงบอกลูกค้าเลยว่าเมื่อไหร่ที่มีอาการปวดตึบ๊บแรกให้รีบทานยาก่อนเลย เพื่อที่จะไปขยายเพื่อจะทําให้หลอดที่ขยายเนี่ยมันมันกลับมาเป็นปกติมากที่สุดอ่าแล้วไปลดการอักเสบที่มันเกิดขึ้นตรงน,นั้นนะคะมันจะได้หายไวแล้วคุณก็กินยาเสร็จนอนพักผ่อนค่ะสักระยะหนึ่งเดี๋ยวอาการต่างๆจะดีขึ้นแต่ถ้าคุณไม่กินยาเลยคุณทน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 ,ทนอะ่ะโอกาสหายช้ามากแล้วคุณทรมานค่ะนะคะอ่ะตาตังนี้ซึ่งการรักษา